ค่ะวันนี้เราจะใช้ผ้าป่านนะคะ ป่านลูกไม้ตัดเสื้อใส่หน้าร้อนกัน อันนี้เป็นผ้าป่านหน้ากว้าง 55 นิ้ว พอดีลูกค้าเข้ามาให้ตัดนะคะ อันนี้ตัดได้2ตัวนะคะ ทบครึ่ง มัน4ชิ้นนะคะ เป็น4ชิ้นก็ได้2ตัว แล้วก็เราก็มาทบอย่างนี้ เอาด้านที่ เป็นชายดอกไม้ไว้ชายเสื้อเป็นชายเสื้อ อันนี้ เอาไว้คอเสื้อนะคะ อันนี้คือแบบค่ะ แล้วก็เอาเข็มกัดตัดค่ะ แล้วก็เอาเข็มหมุดกัดนะคะ ชิ้นหน้าชิ้นหลังเราเอาแพทเทิร์นแผ่นนี้ แล้วก็เราตัดชิ้นหลังก่อน แล้วก็ค่อยมาแบ่งออกมาแล้วค่อยตัดชิ้นหน้านะคะ เราทำขีดตั้งฉากไว้ก่อนนะคะ สมมุติว่าชิ้นหลังนะคะ ชิ้นหลังเราจะเอาลง2นิ้ว 2นิ้วนะคะ อันนี้ชิ้นหน้านะคะ แล้วก็วาดคอค่ะ นี่ค่ะ ตัดเพื่อเย็บ1เซน คือเผื่อเย็บแล้วอะไรอยู่แล้วก็ประมาณนี้นะคะ แล้วก็เอายาวกว่าแพทเทิร์นก็ได้ โค้งขึ้นมา มันมี4ชิ้นเราจะแบ่งออกมา2ชิ้น ทำเป็นชิ้นหน้า เราแบ่งออกมาเป็น2ชิ้นนะคะ อันนี้เราทำเป็นชิ้นหลังไปเลยนะคะ2ชิ้นนี้ อันนี้เราทำชิ้นหน้า เราจัดรอยตัดให้เข้ามุม ให้ตรงกับมุมของเขานะคะ แล้วก็เอาแพทเทิร์นมาวางค่ะ แล้วก็เอาเข็มหมุดกัด อันนี้คือชิ้นหน้านะคะ เราจะตัดความโค้ง อันนี้เราชิ้นหลังนะคะ แต่เราจะตัดความโค้งหน้าเนี่ย เป็นชิ้นหน้า เผื่อเย็บเซนหนึ่ง นี่นะคะ ตรงนี้เผื่อแล้วเนาะ แต่ตรงนี้โค้งหน้ากับโค้งหลังเนี่ย โค้งเว้าแขนเนี่ย เว้าแขนหน้ากับแขนหลังเนี่ย แขนหลังมันต้องเยอะกว่าแขนหน้านะคะ แขนหน้ามันต้องเว้าลึกหน่อย ทีนี้ เราก็มาเว้าใหม่ เริ่มต้นจากนี้ นี่นะคะ อันนี้ไม่เป็นไรค่ะ ให้มันเท่ากับชิ้นหลังก็ได้ เราจะตัดแค่วงแขนกับเว้าคอแค่นั้นที่ไม่เหมือนชิ้นหลัง แล้วก็เราก็จะเอาไปเย็บค่ะ ด้านถูกกับด้านถูกนะคะ อันนี้ชิ้นหลังนะคะ อันนี้ชิ้นหน้านะคะ นี่ค่ะ ประกบกันแล้วก็ มันก็จะออกมาเป็นอย่างนี้ เป็นคอปาดนะคะ คอปาด ใส่หน้าร้อนนะคะ แขนกุด เราก็ตัดให้มันมีแขนตัวหนึ่ง เราก็ทำแขนตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งก็ทำแขนกุด แขนกระดิ่งนี่แหละ แขนตุ๊กตา แขนกระดิ่ง ความยาวของแขนเราจะเอาเท่าไหร่ สมมติว่าความยาวเราเอาแค่3 นิ้วเนาะ เผื่อเย็บครึ่งนิ้ว ความยาวแค่นี้ ความกว้างแขน ความกว้างแขน1 นิ้วครึ่ง ตีแฉกขึ้นมา ใต้แขนเราเอาแค่1 นิ้วก็พอ อันนี้เป็นจุดศูนย์กลางเนาะ เราขีดจุดศูนย์กลางลงมา วงแขน จุดศูนย์กลางแขน แล้วก็พับเข้า เผื่อรูดอะ เผื่อรูดประมาณนี้ อย่างนี้นะคะ นี่เผื่อเย็บนะคะ เราตัดอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วก็เอานี้ออก อย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ เราจะเย็บได้คู่นี้ค่ะ แล้วก็เราจะมารูดนะคะรูดอย่างนี้ รูดอย่างนี้ก็จะเป็นแขนตุ๊กตาอย่างนี้นะคะ แขนกระดิ่งตุ๊กตา เราขีดตรงนี้ ให้รู้ว่าเป็นจุดศูนย์กลางนะคะต้นแขน นี่ค่ะ อันนี้คือ2ชิ้นนะคะ ถ้าพูดถึงว่าทำแขนรูดตุ๊กตากระดิ่งเนี่ยถ้าตรงนี้ตรงนะมันจะไม่สวยใช่เปล่าเราก็มาแต่งหน่อยให้มันโค้ง ขึ้นมานิ้วหนึ่งนะคะ นี่นะคะ แล้วเราก็ตัด ตรงๆก็ได้ไม่เป็นไรเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาไปคุ้นค่ะ นี่นะคะ จะออกมาลักษณะนี้ ตรงนี้ปลายแขนนะคะ เราจะคุ้นนะคะ คุ้นเส้นเล็กๆอ่ะเอามีที่คุ้นของจับเส้นเล็กๆตรงนี้เราจะต้นแขนเราจะรูดเป็นแขนตุ๊กตาแขนเลย อย่างนี้ ลักษณะมันชี้ออกมาแล้วมันจะโค้งนะคะ คือโค้งอย่างนี้นะคะ จะไปเย็บเลยนะคะเดี๋ยวเราเย็บเสร็จเราจะให้ดูนะคะ คุ้นคอกับคุ้นแขน เหลือตัวนี้ เราทำเป็นกระเป๋าก็ได้ อันนี้เผื่อเย็บนะ อันนี้เสร็จกระเป๋าก็เผื่อเย็บเสร็จมันก็จะเหลือใบขนาดนี้ วิธีทำผ้ากุ้นนะคะ เราเอาผ้าเฉลียง นะคะอย่างนี้นะคะ เพราะว่าขนาดไหนขนาดนี้3กระเบียดไม่ต้องถึงนิ้วก็ได้ผ้ากุ้น เรากุ้นเส้นไม่ใหญ่ นี่นะคะได้2เส้นแล้ว เสร็จแล้วนะคะ เสื้อที่เราเย็บนะคะ นี่ก็คือ อันนี้แบบแขนกระดิ่งนะคะ มันจะรูดหน่อยๆนึงค่ะ แล้วก็ชายมันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็คือ เสื้อผ้าป่านลูกไม้ เมื่อกี้เราตัด2ตัวเนาะนี่ก็แขนกุดตัวหนึ่ง กุ้น แขนกุ้นค่ะ คอก็กุ้นค่ะ แล้วก็มีกระเป๋า สองข้าง นี่นะคะ คลิปหน้าเราจะมาแบ่งปันวิธีกุ้นแขนเสื้อ แขนกุดเนี่ยค่ะ ให้มันออกมาสวยงามนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็แขนแล้วก็คอเสื้อค่ะ ออกมาสวยงามนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราเจอกันใหม่นะคะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ